หนามาหลังก่อนสิเฮ็ดหยังก็ตามสร้างค่ะขอ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะช่องมาดามหญิงชาแนลค่ะพี่น้อง
ครูบาอาจารย์ ผู้เพิ่นศิษย์เพิ่นสอนศาสตร์วิชา
มื้อนี้ สาวหญิงก็ได้
สืบแล้วบ่ลืมหนี้ค่ะสืบแล้วบ่ลืมคุณ
ตื่นนอนเนาะค่ะอาบน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะว่า
ค่ะเพิ่นได้กล่าวไว้ค่ะว่าศิษย์จะดีเพราะมีครูช่วยชูเชิด
จะไปรับหมู่อยู่ไอ้
ค่ะครูจะเลิศเพราะมีศิษย์เคารพน้อมนบไหว้ค่ะครูรักศิษย์ศิษย์รักครูคู่กันไปค่ะเป็นหลักฐานชั่วชีวิตศิษย์กับครูค่ะคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ยกสะเกา
อยู่บ้าน อยู่บ้านเพิ่นเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ สิพากันไป ไปธุระน้อยนึงค่ะพี่น้องว่าไปไสกะ ให้พี่น้องรอติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ
เท่าใส่หัวไว้สะก่อน
จังใดก็ฝากช่องมาดามหญิง ชาแนลไว้นำแน่เนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเลยเนาะค่ะ ถึงสถานที่หม้องนี้ก็คือ โรงพยาบาลเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สาวหญิงมาหยังโรงพยาบาลเนาะพี่น้องกันก็คือ มาฉีดวัคซีนเนาะค่ะพี่น้อง วัคซีนโควิดเข็มบูสต์เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า สาวหญิงอ่ะ ฉีดของอั่นซิโนฟาร์มคือเก่าเนาะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ว่าบ่ดีนะพี่น้อง แต่ว่าในตัวของสาวหญิงน่ะ สาวหญิงว่าดี ดีเพราะหยัง เพราะว่า มันถูกโรคภูมิแพ้สาวหญิงแหมพี่น้อง แบบว่าฉีดแล้วภูมิแพ้สาวหญิงอ่ะดีขึ้นแหมพี่น้อง สาวหญิงก็เลยลงมาฉีดอีกหั้นนะ ตอนนี้เราก็มากับหมู่เนาะพี่น้องเนาะ มาสองคน เดี๋ยวจั่งใด เข้าไปข้างในกันเนาะพี่น้องอาจจะบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เสร็จแล้วค่ะพี่น้องฉีดวัคซีนฉีดคราวเดียวหนึ่ง นึกว่าแม่นคนหลายเนาะที่ไหนได้อั่นเพิ่นมาหาหมอ ตอนนี้เราก็ สิกลับแล้ว เป็นยังไงความรู้สึก
ความรู้สึกเหรอ บ่ทันได้แขนยังบ่ทันได้เป็นหยังเลยตอนนี้เดี๋ยวมันก็ตึงจักหน่อย สาวหญิงเป็นจั่งใดสาวหญิง
บ่มีความรู้สึก <laughs> ความรู้สึกด้านชา <laughs> เลยก็สิย่างไปหารถไปไสต่อ
แสดงว่ามันได้แล้ว
แม่น
เธอสิพาไปไสซั้น
ไปไหนต่อ
เธอสิพาไปไสก็ไป
นั่นน่ะมันมี แต่ว่ามันอยู่ มันอยู่บ้านบึงเนาะ
อิหยัง
ร้านกาแฟตรงที่ว่านั่นน่ะ แต่ว่ามันอยู่บ้านบึงต้อง เราต้องไปเช็คดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน
บ้านบึงไหน
บ้านบึงชลบุรีไง
บ้านบึงชลบุรีก็ตรงหลวงปู่คงนี่ไง
เดี๋ยวต้องเช็คดูก่อน ว่ามันเป็นร้านกาแฟตรงนั้น
อืม
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็สิไปหาเลาะต่อค่ะพี่น้อง บ่ได้สังเกตอาการเด้อ ฉีดแล้วก็ย่างออกมาเลย <laughs> เพราะว่าเราแข็งแรง
มนุษย์หุ่นเหล็ก ตะนาย
ค่ะสำหรับไอ้คลิปนี้ก็มาคราวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ